ครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอหัวข้อเรื่อง หากแกนโลกเอียง เก้าสิบ องศา แล้วทิศเหนือหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ และโลกหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ
ดวงจันทร์ การหมุนของดวงจันทร์จะยังคงหมุนรอบตัวเอง โดยหันด้านเดียวเข้าหาโลกเสมอ เช่นเดียวกับในปัจจุบันนี้ หนึ่ง วงโคจรยังคงอยู่ แรงโน้มถ่วงที่ยึดดวงจันทร์ไว้ในวงโคจรรอบโลกยังคงเหมือนเดิม การเอียงของแกนโลกไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อแรงดึงดูดนี้ การหมุนรอบตัวเอง ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาเท่ากับที่มันโคจรรอบโลกหนึ่งรอบประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม วัน สอง ระนาบวงโคจรของดวงจันทร์ปัจจุบันเอียงทำมุมประมาณ ห้าจุดหนึ่งสี่ห้า องศา กับระนาบสุริยวิถี ระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในสถานการณ์ที่โลกเอียง เก้าสิบ องศา ระนาบวงโคจรของดวงจันทร์ก็น่าจะยังคงรักษามุมเอียงสัมผัสนี้ไว้ หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในระยะยาวจากอิทธิพลของดาวเคราะห์อื่นๆ
ปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมที่มองจากจุดต่างๆบนโลกจะเปลี่ยนไปอย่างมาก เนื่องจากมุมมองของดวงจันทร์ที่ได้รับแสงอาทิตย์จะขึ้นอยู่กับตำแหน่งบนโลก และช่วงเวลาในวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ในซีกโลกเหนือที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดเวลาจะได้รับแสงสว่างมากที่สุดและอาจเห็นดวงจันทร์ในรูปแบบที่แปลกไป บริเวณเส้นศูนย์สูตรและซีกโลกใต้จะประสบกับความมืดมิดหรือแสงสลัวเป็นส่วนใหญ่ และการมองเห็นดวงจันทร์ก็จะแตกต่างออกไป ระยะต่างๆที่เกิดจากมุมระหว่างดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์เนื่องจากดวงจันทร์ครึ่งหนึ่งถูกแสงเสมอ แต่ส่วนที่เราเห็นเปลี่ยนตามตำแหน่งที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก มีชื่อเรียก New Moon คือดวงจันทร์ที่อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ด้านที่หันมาหาโลกอยู่ในเงามืด จะมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยเป็นช่วงที่อาจเกิดสุริยุปราคาได้ ถ้าแนวตรงพอดี Waxing Phase คือระยะหลังจาก New Moon แสงเริ่มสว่างจากด้านขวาในซีกโลกเหนือ Full Moon คือโลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ ด้านที่หันมาหาโลกถูกแสงอาทิตย์ส่องเต็มที่ เห็นเป็นวงกลมเต็มดวง เป็นช่วงที่อาจเกิดจันทรุปราคาได้ ถ้าแนวตรงพอดี
ปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง แรงโน้มถ่วงจากดวงจันทร์ยังคงทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง แต่รูปแบบจะซับซ้อนขึ้น เนื่องจากการหมุนของโลกที่ตั้งฉากกับทิศทางของดวงอาทิตย์และระนาบวงโคจรของดวงจันทร์ บริเวณขั้วโลกเหนือจะได้รับอิทธิพลจากแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ในแนวตั้งฉากกับระนาบการหมุนของโลก ในโลกปัจจุบันจุดน้ำขึ้นอยู่ใกล้แนวเส้นศูนย์สูตรของดวงจันทร์ แต่เมื่อโลกเอียง เก้าสิบ องศา ดวงจันทร์จะดึงน้ำขึ้นในแนวรอยต่อระหว่างซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้บริเวณศูนย์สูตรใหม่ จุดน้ำขึ้นจะเคลื่อนจากขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ แทนที่จะเป็นตะวันออกและตะวันตก อาทิตย์จะส่องตรงที่ขั้วโลกเหนือตลอดปี ส่วนดวงจันทร์ยังโคจรรอบโลกในระนาบเดิม ระนาบใกล้เคียงกับระนาบสุริยวิถี หมายความว่าดวงจันทร์จะโคจรรอบๆเส้นศูนย์สูตรของระบบสุริยะ ดังนั้นจากมุมมองบนโลก คนอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรจะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนขึ้นลงเหนือขอบฟ้าได้ชัด คนอยู่ขั้วเหนือจะเห็นดวงจันทร์วนรอบขอบฟ้า แต่ไม่ขึ้นสูงมาก สาเหตุหลักเนื่องจากแรงดึงดูดดวงจันทร์เหมือนเดิม ทิศทางการเคลื่อนรอบโลกตามเส้นศูนย์สูตร แนวขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จำนวนรอบต่อวันสองครั้ง ขึ้นลงสองครั้ง แต่ตำแหน่งเปลี่ยนพื้นที่น้ำขึ้นสูงสุดบริเวณเส้นศูนย์สูตรอาจเกิดใกล้รอยต่อของขั้วร้อนและขั้วเย็นของแถบเส้นศูนย์สูตร
ผลสังเกตเชิงปฏิบัติ หนึ่ง ผู้สังเกตที่ละติจูดสูงทางขั้วโลกเหนือ จะเห็นสุริยุปราคา หากดวงจันทร์ตัดหน้าดวงอาทิตย์ในตำแหน่งนั้น แต่ไม่เห็นจันทรุปราคา เพราะจันทรุปราคาเกิดฝั่งตรงข้ามดวงอาทิตย์ สอง ผู้สังเกตทางขั้วใต้
จะเห็นจันทรุปราคา แต่แทบไม่เห็นสุริยุปราคา สาม ผู้สังเกตที่เส้นศูนย์สูตรขึ้นกับตำแหน่งสัมพัทธ์ของดวงจันทร์ในวงโคจร อาจเห็นบางเฟสและบางประเภทของอุบัติการณ์ขึ้นกับว่าพวกเขาอยู่ฝั่งกลางวันหรือกลางคืนของโลกเอียง เก้าสิบ องศา
โครงสร้างสภาพอากาศและอุณหภูมิของโลกนะครับ โดยที่ขั้วโลกเหนือจะรับแสงดวงอาทิตย์โดยตรงต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้อุณหภูมิฤดูร้อนสูงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส และฤดูหนาวอาจต่ำกว่า ลบสี่สิบ องศาเซลเซียส ทำให้กลายเป็นเขตร้อนจัดสลับหนาวจัด ในส่วนของขั้วโลกใต้จะตกอยู่ในความมืดถาวร
ชั้นบรรยากาศโลก เริ่มจากชั้นโทรโพสเฟียร์ ทิศทางลมในชั้นนี้จะเปลี่ยนลมค้าจากปกติพัดทางตะวันออกไปตะวันตก แต่เมื่อหมุนตามเข็มนาฬิกาทำให้ทิศทางเปลี่ยนจากตะวันตกไปตะวันออก เจ็ตสตรีมที่ละติจูดกลางจะพัดจากตะวันออกไปตะวันตก ซึ่งต่างกับปัจจุบัน ชั้นสตราโตสเฟียร์ อากาศร้อนจากขั้วโลกจะยกขึ้นสูง ทำให้กักเก็บความเย็น ไม่ได้อยู่ศูนย์สูตรเหมือนเดิม จะทำให้ชั้นนี้อุ่นและชื้นกว่าปกติ การหมุนเวียนลมคาดว่าอ่อนลงตามการเปลี่ยนของอุณหภูมิเหนือศูนย์สูตร ชั้นเมโซสเฟียร์ ความต่างอุณหภูมิรุนแรง ชั้นเทอร์โมสเฟียร์ ฝั่งหันเข้าหาดวงอาทิตย์ขยายและร้อน ฝั่งมืดหดและเย็น ชั้นเอ็กโซสเฟียร์จะบิดเบี้ยวและไม่สมดุล ขั้วเหนือ หันเข้าดวงอาทิตย์ จะร้อนจัด และชั้นบรรยากาศจะพองออกและสูญเสียอะตอมออกสู่อวกาศมาก ขั้วใต้ หันออกจากดวงอาทิตย์ จะเย็นจัด และชั้นบรรยากาศหดตัวและเบาบางมาก เกิดโดมความร้อนทางขั้วเหนือและเงาเย็นทางขั้วใต้ ผลที่ตามมา ความต่างอุณหภูมิระหว่างขั้วโลกสูงมาก โครงสร้างของชั้นเอ็กโซสเฟียร์ไม่กลมสมมาตรอีกต่อไป การสูญเสียก๊าซออกสู่อวกาศเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะด้านหันเข้าดวงอาทิตย์ การหมุนของโลกไม่ช่วยกระจายความร้อน เพราะขั้วเหนือถูกส่องตลอดเวลา กระแสน้ำในมหาสมุทร กระแสน้ำหลักขับเคลื่อนโดยลมเฉพาะซีกโลกที่รับแสงแดด ฤดูร้อนซีกที่มืดแทบไม่มีการเคลื่อนไหว น้ำแข็งขั้วโลกระดับน้ำทะเล ขั้วโลกเหนือโดนแสงตลอดปี น้ำแข็งทะเลและธารน้ำแข็งละลายมากขึ้น นำไปสู่ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ขั้วโลกใต้หนาวจัด เก็บน้ำแข็งใหม่ต่อเนื่อง ระดับน้ำทะเลส่วนใหญ่เพิ่มจากฝั่งเหนือ วัฏจักรน้ำ ฝั่งที่หันเข้าดวงอาทิตย์ อุณหภูมิสูง การระเหยน้ำทะเลมหาศาล ฝนตกหนักมากบริเวณขอบเขตกลางระหว่างร้อนและเย็น ฝั่งมืด อากาศหนาวจัด ความชื้นต่ำ ฝนและหิมะน้อยมาก ยกเว้นบริเวณชายขอบที่ใกล้โซนร้อนเย็น น้ำท่วม ฝนตกหนักและภัยแล้ง ซีกโลกรับแดดหนัก ขั้วโลกเหนือ มีฝนตกหนักและน้ำท่วมบ่อยจากปริมาณความชื้นมากขึ้น ซีกโลกใต้ฝนน้อยมาก อาจเป็นภัยแล้งถาวร เส้นศูนย์สูตรฝนลดลง ทะเลสาบแม่น้ำพื้นที่ชุ่มน้ำ ซีกโลกร้อนชื้นเหนือจะเกิดแม่น้ำใหญ่และทะเลสาบกว้าง พื้นที่ชุ่มน้ำขยายใหญ่จากฝน ซีกโลกเย็นแห้ง ใต้ แทบไม่มีระบบน้ำชื้นผิวดิน อาจเป็นน้ำแข็งหรือน้ำใต้ดินแทน การเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ หนึ่ง ซีกโลกเหนือ อุ่นเร็วกว่า เพราะมีพื้นที่ดินมาก ธารน้ำแข็งกรีนแลนด์และธารน้ำแข็งภูเขาละลายมาก ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นมากบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือและยุโรป พื้นที่ใกล้กรีนแลนด์อาจมีระดับน้ำทะเลลดลงเล็กน้อย จากการสูญเสียแรงโน้มถ่วงของแผ่นน้ำแข็ง ซีกโลกใต้ การละลายน้ำแข็งแอนตาร์กติกมีผลสำคัญต่อการเพิ่มระดับน้ำทะเล บริเวณชายฝั่งออสเตรเลียและอเมริกาใต้จะได้รับผลกระทบชัดเจน พื้นที่ใกล้แอนตาร์กติกอาจมีระดับน้ำทะเลลดลงเล็กน้อย เช่นเดียวกับกรณีใกล้กรีนแลนด์ สรุป ทั้งซีกโลกเหนือและใต้จะเจอระดับน้ำทะเลสูงขึ้น แต่ซีกเหนือได้รับผลกระทบชัดเจนจากกรีนแลนด์ ขณะที่ซีกใต้ได้รับผลหลักจากแอนตาร์กติก และมีแนวโน้มลดลง เส้นศูนย์สูตรและรอยต่อระหว่างซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ปกติศูนย์สูตรคือเขตร้อน แต่ถ้าโลกเอียง เก้าสิบ องศา ศูนย์สูตรจะเย็นกว่าขั้วโลก บางช่วง กระแสน้ำและอากาศจะผิดปกติ ศูนย์สูตรอาจกลายเป็นเขตพายุฝนถาวร เพราะการไหลเวียนของอากาศแปรปรวน เส้นศูนย์สูตรจะเป็นเขตเย็นแห้ง คล้ายทะเลทรายขั้วโลก จะเกิดพรมแดนอุณหภูมิรุนแรง ระหว่างน้ำร้อนเหนือกับน้ำเย็นใต้ คล้ายสมรภูมิอากาศที่อาจเกิดพายุขนาดใหญ่ เมื่อมวลอากาศร้อนและเย็นปะทะกัน ทำให้เกิดฝนตกหนัก พายุฝนฟ้าคะนองถี่ จึงเป็นเขตความปั่นป่วนของภูมิอากาศถาวร สรุปภาพรวม น้ำทะเลซีกโลกใต้เพิ่มมากกว่าซีกโลกเหนือ กระแสน้ำไหลเวียนเปลี่ยน เสริมความสุดขั้วร้อนหนาว พายุเกิดแรงและบ่อยขึ้นในช่วงฤดูร้อนแต่ละซีก เส้นศูนย์สูตรกลายเป็นเขตฝนพายุถาวร
แต่ละทวีปจะมีการเปลี่ยนแปลงทางระบบนิเวศตามโซนที่ตั้งอยู่ เช่น ทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป และทวีปอเมริกาเหนือ จะเป็นทวีปที่แห้งแล้งและกลายเป็นทะเลทราย พื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้าสะวันนาของแอฟริกาใต้จะค่อยๆถูกน้ำขังและปกคลุมจากน้ำหรือความชื้นในอากาศ พืชที่ต้องการสังเคราะห์แสงจะไม่สามารถอยู่ได้จากการที่ไม่ได้รับแสงดวงอาทิตย์จากการอยู่ฝั่งใต้ ทวีปอเมริกาใต้ พื้นที่ที่เป็นป่าอเมซอนจะค่อยๆถูกน้ำแข็งปกคลุมจากความชื้นที่ค่อยๆแข็งตัวจนกลายไปในน้ำแข็ง พืชที่ต้องการสังเคราะห์แสงจะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เนื่องจากไม่มีแสงอาทิตย์ และสัตว์จะค่อยๆตายลง ทวีปออสเตรเลีย ระบบทวีปทั้งหมดในนี้จะถูกน้ำขัง พืชและสัตว์จะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้จากทั้งอุณหภูมิที่ต่ำเป็นอย่างมากเกินไปและไม่มีแสงแดดตลอดเวลา ทวีปแอนตาร์กติกา สิ่งมีชีวิตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์จะค่อยๆแข็งตายจากการที่ไม่สามารถปรับตัวในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำสุดลบสี่สิบองศาเซลเซียสได้จากการที่ไม่ได้รับแสงแดดเลย เป็นเวลานาน การเปลี่ยนแปลงของทะเลทรายในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ เนื่องจากการกระจายของแสงอาทิตย์และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสุดขั้วทำให้เกิดการเกิดทะเลทรายในซีกโลกเหนือและใต้ที่แตกต่างจากปัจจุบันดังนี้ หนึ่ง ขั้วโลกเหนือกลายเป็นซีกโลกกลางวันตลอดกาล ได้รับพลังงานแสงอย่างต่อเนื่องทั้งปี สอง ขั้วโลกใต้กลายเป็นซีกโลกกลางคืนตลอดกาล ไม่มีแสงแดดโดยตรง อุณหภูมิต่ำมากตลอดปี สาม เส้นศูนย์สูตร พระอาทิตย์จะอยู่ต่ำมากตลอดเวลา ทำให้ได้รับพลังงานน้อยกว่าตรงขั้วโลกเหนือ และได้รับพลังงานมากกว่าขั้วโลกใต้แน่นอน ซีกโลกเหนือ หนึ่ง ความร้อนสูงสุดจะอยู่ที่ละติจูดสูง ทำให้พื้นที่ใกล้เคียง รอบๆขั้วเหนือ เช่น กรีนแลนด์ แคนาดาตอนเหนือ รัสเซียตอนเหนือ จะได้รับแสงแบบตรงตลอดเวลา ทำให้อากาศร้อนและแห้ง กลายเป็นทะเลทรายขั้วโลกแบบร้อนไม่ใช่เย็นอย่างในโลกปัจจุบัน สอง บริเวณศูนย์สูตรและเขตร้อนในปัจจุบัน จะรับพลังงานแสงอาทิตย์น้อยกว่าขั้วโลกเหนือ กลายเป็นเขตเย็นและชื้น อาจมีน้ำแข็งเกาะตัว สาม กระแสลมโลก ลมจะพัดออกจากเส้นศูนย์สูตรไปยังขั้วใต้ต่างจากที่เดิม ทำให้แนวฝน ไอ ซี ที แซด เลื่อนไปใกล้ขั้วเหนืออย่างถาวร พื้นที่แห้งแล้งอย่างซาฮาราตะวันออกกลาง จะเปลี่ยนไปเป็นป่าฝนเขตอบอุ่นหรือหนาวขึ้น ซีกโลกใต้หันออกจากดวงอาทิตย์ หนึ่ง ความมืดและความหนาวขั้นสูงสุด อุณหภูมิติดลบตลอดทั้งปี เกือบทั้งทวีปกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ การระเหยน้ำต่ำทำให้ไม่เกิดทะเลทรายแบบร้อนในปัจจุบัน สอง ทะเลทรายเย็น บริเวณที่ราบสูงทิเบต ปาตาโกเนีย อาจกลายเป็นเขตน้ำแข็งถาวรที่แห้งมาก ลักษณะใกล้ทะเลทรายแอนตาร์กติก พื้นที่ทะเลทรายจะเปลี่ยนบริเวณอย่างไร อยู่บริเวณเดิมหรือไม่ ความแห้งแล้งมีการเคลื่อนย้ายอย่างรุนแรงในลักษณะการพลิกกลับตามฤดูกาลและตามละติจูด โดยเขตแห้งแล้งเคลื่อนตัวไปยังเส้นศูนย์สูตรใหม่ การจัดระเบียบใหม่ตามแนวนอน ความแห้งแล้งมีการเคลื่อนย้ายอย่างรุนแรงในลักษณะการจัดระเบียบใหม่ทางภูมิศาสตร์และลองจิจูด โดยย้ายจากทวีปหนึ่ง แอฟริกายูเรีย ไปยังอีกทวีปหนึ่ง ทวีปอเมริกา โดยมีกลไกหลักคือการเปลี่ยนแปลงทิศทางการขนส่งความชื้น และผลกระทบจากเทือกเขา โลกใบนี้จะยังมีทิศตะวันออกและตะวันตกอยู่หรือไม่ กรณีที่หนึ่ง ซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ของซีกโลกเหนือนั้นดวงอาทิตย์จะค้างอยู่บนท้องฟ้าเสมอ ไม่ขึ้นและไม่ตกตลอดไป ทำให้คนบนซีกโลกเหนือจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นหรือตกอีกต่อไป ดังนั้นแม้ในทางทิศหมายถึงทิศตะวันออกตะวันตกตามแผนที่จะยังคงอยู่ในเชิงตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ แต่จะไม่มีทิศตะวันออกตะวันตกของดวงอาทิตย์ให้เห็นจริง ในซีกโลกใต้จะอยู่ในความมืดถาวร ไม่ไม่แสดงแสงจากดวงอาทิตย์ ไม่เห็นตะวันออกหรือตะวันตกเลย ภูมิประเทศ ธารน้ำแข็งขั้วโลกจะเปลี่ยนตำแหน่ง จุดที่เคยเป็นขั้วโลกเหนือในปัจจุบันจะไม่เย็นตลอดปีอีกต่อไป ส่วนฝั่งขั้วโลกใต้จะขยายตัวมากขึ้น สอง ระดับน้ำทะเลขึ้นลง ในฝั่งเหนือน้ำแข็งจะละลายมากขึ้น ทำให้การทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น ในฝั่งใต้น้ำแข็งจะขยายตัวมากขึ้น ทำให้เกิดการลดลงของระดับน้ำทะเล สาม พื้นที่ทะเลทรายและทุ่งน้ำแข็งขยายตัวมากขึ้น เนื่องจากฝั่งทิศเหนือจะสว่างนานและร้อนมาก จะเกิดทะเลทรายขนาดใหญ่ พื้นที่ฝั่งใต้จะมีขนาดหนาวและเย็นมาก จะปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนา สี่ แม่น้ำและทะเลสาบเปลี่ยนเส้นทาง น้ำแข็งละลายอย่างรุนแรงในฝั่งเหนือจะสร้างกระแสน้ำเชี่ยวกราก พัดพาตะกอนจำนวนมาก ทำให้ภูมิประเทศเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วกว่าในปัจจุบัน ภูมิประเทศใหม่ ขั้วโลกเหนือหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดเวลา รับแสงอย่างเข้มข้น น้ำแข็งละลายเกือบหมด น้ำทะเลสูงขึ้น พื้นที่ส่วนใหญ่กลายเป็นทะเลทราย ร้อนจัด ขาดความชุ่มชื้น ซีกโลกใต้อยู่ในความมืดถาวร หนาวจัด กลายเป็นผืนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ปกคลุมพื้นที่กว้าง เส้นศูนย์สูตรและเขตทไวไลท์โซน ขอบเขตกลางวันกลางคืน ใต้รับแสงแดดเอียงๆ อุณหภูมิปานกลาง อาจเกิดป่าดิบชื้น หรือระบบนิเวศเขตร้อนชื้น โดยการเปลี่ยนแปลงกลางวันและกลางคืนจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วที่เส้นศูนย์สูตรเมื่อโลกหมุน โดยรวมโลกเอียง เก้าสิบ องศา จะสร้างภูมิประเทศใหม่ แบ่งออกเป็น สาม โซนชัดเจน หนึ่ง โซนทะเลทรายร้อนจัดขั้วเหนือ สอง โซนน้ำแข็งถาวรซีกใต้ สาม โซนเปลี่ยนผ่าน ชื้นปานกลาง เส้นศูนย์สูตร หรือขอบเขตกลางวันกลางคืน การเปรียบเทียบกับโลกปัจจุบัน ฤดูกาล โลกปกติจะมีสี่ฤดู ในฤดูร้อนถึงฤดูหนาว จะมีอุณหภูมิที่ต่างกันเล็กน้อย ในโลกเอียง เก้าสิบ องศา หรือโลกในสมมติฐาน ไม่มีฤดูกาลแบบปกติ แบ่งเป็นกลางวันอยู่ฝั่งเหนือตลอดกาล กลางคืนอยู่ฝั่งซีกโลกใต้ตลอดกาล การกระจายแสง ในโลกปกติ แสงแดดจะกระจายอย่างใกล้เคียงกันทั่วโลก ในโลกในสมมติฐาน แสงแดดจะกระจุกตัวกันอยู่ในซีกโลกเหนือ ทำให้ขั้วโลกใต้มืดตลอดทั้งปี และขั้วโลกเหนือกลางวันตลอดทั้งปี ในด้านอุณหภูมิ โลกปกติ จะอุ่นที่สุดที่เส้นศูนย์สูตรอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส และหนาวที่สุดอยู่ที่ขั้วโลก ลบห้าสิบ องศาเซลเซียส ในโลกในสมมติฐาน จุดที่ร้อนที่สุดของโลกจะอยู่ในที่ขั้วโลกเหนือโดยเฉพาะ อยู่สูงถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส และหนาวจัดที่ขั้วโลกในฤดูหนาว หรือขั้วโลกในฝั่งใต้อยู่ที่ต่ำกว่า ลบสี่สิบ องศาเซลเซียส ในส่วนของเส้นศูนย์สูตรจะกลายเป็นบริเวณเขตหนาว แผ่นน้ำแข็ง น้ำแข็งสะสมที่ขั้วโลกและธารน้ำแข็งภูเขาใหญ่ น้ำแข็งจากฝั่งโลกในสมมติฐาน น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น และอาจเกิดเข็มขั้วน้ำแข็งที่เส้นศูนย์สูตรแทน โลกปกติ เขตภูมิอากาศ เส้นศูนย์สูตรเป็นเขตร้อน เขตเหนือคือเขตหนาว โลกในสมมติฐาน เส้นศูนย์สูตรส่วนใหญ่กลายเป็นเขตหนาวทับทุ่งทุนรา ส่วนขั้วโลกเหนือจะอยู่ในเขตอบอุ่นหรือร้อน ขั้วโลกใต้จะกลายเป็นเขตทะเลทรายหนาวเย็น ระบบนิเวศ ป่าเขตร้อน ทุ่งหญ้า ป่าสน ทะเลทราย และขั้วโลกเป็นทุนรา เป็นของโลกปกติ ส่วนในโลกตามในโลกเอียง เก้าสิบ องศา จะได้ว่าระบบนิเวศจะโหดร้ายมาก บริเวณหมุนเวียนแสงจะมีแสงและความมืดเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่รอดได้ ป่าเขตร้อนอาจขยายทั่วโลก มนุษย์เกษตร โลกปกติ เกษตรแบบฤดูกาลปกติ เมืองชายฝั่งหลายแห่งอยู่บนพื้นที่ราบลุ่มต่ำ การเกษตรแบบฤดูกาลปกติ เมืองชายฝั่งหลายแห่งอยู่บนพื้นที่ราบต่ำ ในส่วนของโลกในสมมติฐานนะครับ การเกษตรต้องปรับบางพื้นที่จะมีน้ำท่วม บางพื้นที่กลายเป็นทะเลทราย สภาพอากาศไม่ดีและรุนแรง ต้องใช้เทคโนโลยี เช่น เรือนกระจก โครงสร้างของสภาพอากาศและอุณหภูมิ ขั้วโลกเหนือรับแสงแดดจากดวงอาทิตย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้อุณหภูมิสูงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส ขั้วโลกใต้อยู่ในความมืดตลอดเวลา ทำให้เกิดกบดักความเย็น น้ำแข็งสะสมหนามาก เป็นจุดเริ่มต้นของยุคน้ำแข็งถาวร เส้นศูนย์สูตร แสงอาทิตย์จะตกเฉียงตลอด กลายเป็นเขตหนาวเย็นที่อาจมีน้ำแข็งปกคลุมถาวร ลมและกระแสน้ำเปลี่ยนทิศถาวร แนวฝน ไอ ที ซี แซด เลื่อนไปใกล้ขั้วโลกเหนือ การเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ การละลาย แข็งตัวของน้ำแข็งและดินเยือกแข็ง เพอร์มาฟรอสต์ เกิดเทอร์โมคาร์สต์ พื้นดินทรุดไม่สม่ำเสมอ กลายเป็นหลุม บึง หนอง และทะเลสาบน้ำแข็งละลาย การยกตัวของน้ำแข็ง Frost Heaving พื้นดินพองตัวเป็นเนินวงกลม ลายเส้นหรือเนินน้ำแข็ง เพงกอส วงจรละลาย แช่แข็ง รุนแรง ทำให้ดินแตก เปราะ และโครงสร้างพื้นฐานพังทลาย การกัดเซาะโดยลม และการกลายเป็นทะเลทราย พืชพรรณตายจากทั้งความร้อนและความมืด ดินแห้ง ง่ายต่อการพัดพา เกิดภูมิประเทศลมพัดเด่นชัด ทะเลทรายกว้างใหญ่ เอิร์กส์ และเนินทรายขนาดมหึมา เมกะดูนส์ แกรนด์แคนยอนจากหุบเขาแม่น้ำ ถูกลมกัดเซาะจนผนังเรียบ กว้าง และมีเวนติแฟกซ์ การเปลี่ยนแปลงชายฝั่ง การละลายน้ำแข็งขนาดใหญ่ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ชายฝั่งถูกคลื่นและลมกัดเซาะ สมดุลโลกแบบใหม่ โลกจะเข้าสู่สมดุลธรณีวัฏใหม่ ซีกโลกใต้เป็นกับดักน้ำแข็งถาวร ซีกโลกเหนือเป็นแหล่งทะเลทรายร้อนขนาดใหญ่ สรุปใจความสำคัญ โลกเอียง เก้าสิบ องศา จะเปลี่ยนจากระบบสภาพอากาศอบอุ่นสมดุลไปสู่สุดขั้วความร้อน ความหนาว ระบบนิเวศขั้วโลกเหนือ หากโลกเอียง เก้าสิบ องศา เจอฤดูร้อนสุดขั้ว ระบบนิเวศโลกจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งละลาย ทำให้พื้นที่ที่เป็นแพน้ำแข็งของหมีขั้วโลกกับแมวน้ำสูญเสียถิ่นอาศัยจนสูญพันธุ์ แล้วก็ทำให้สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ที่ไม่อาจปรับตัวได้สูญพันธุ์เช่นกัน อาจมีพืชบางชนิดที่อยู่ได้เช่นกระบองเพชร หรือพืชชนิดอื่นอาจจะอยู่ได้ แต่ต้องทำการปรับตัวให้เป็นพืชลักษณะ ผลลัพธ์ก็คือระบบนิเวศของขั้วโลกจะจางหายไปกลายเป็นพื้นที่แห้งแล้ง ขั้วโลกใต้พืชพันธุ์จะไม่สามารถอาศัยได้ สัตว์ก็เช่นกัน เนื่องจากอุณหภูมิที่หนาวสุดขั้วทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกลับย้อนไปยุคสมัยน้ำแข็ง ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่ได้บริเวณเส้นศูนย์สูตร พืชเขตร้อน รอบศูนย์สูตร เช่นป่าอเมซอนไม่สามารถอยู่รอดได้เพราะเจอฤดูหนาวยาวและอากาศหนาวเกินไป พื้นที่ร้อนชื้นเดิมจะเปลี่ยนเป็นทุ่งน้ำแข็งทุนดรา ที่มีหิมะตามฤดูกาลและธารน้ำแข็งของภูเขา พืชเขตร้อนจะค่อยๆสูญหาย และค่อยๆตายจากไปเนื่องจากพื้นที่เปลี่ยนแปลงเป็นหนาวจัดเช่นเดียวกับป่าจะไม่สามารถดำรงอยู่ชีวิตได้เช่นกัน